สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบเจอยายนิวคือเก่าละจ้า พี่น้องจ๋า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องแม่แพรว แพรวพราวแสงทองเล่นลิเกครั้งแรก สวยงามมาก พระเอกหล่อมาก พี่น้องจ๋า FC ก็แห่ชื่นชมรัวๆ สุดยอดมากพี่น้อง แม่แพรวลาวก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้พี่น้องจ๋า พร้อมรูปภาพหล่อสวยพี่น้องจ๋า แสดงงานเสร็จแล้วเดินทางถึงบ้านละเด้อ ตื่นบ่ายๆ เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนะคะ ชื่นชมวงลิเกน้องซันเก่งมากๆ เก่งทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณสุผู้สุคน พ่อแม่พี่น้องน้องซันและทีมงานเบื้องหลังทุกๆ ท่านนะคะ ขอบคุณมาลัยสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า FC ก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆ พี่น้อง น่าฮักหวานแหววค่ะพี่น้องจ๋า น้องซันก็หล่อ แม่แพรวก็สวยพี่น้อง น่าฮักที่สุดเลย แม่คอยเบิ่งย้อนหลังเพิ่งจบ คอยหัวจนทั้งฟินทั้งม่วน EP ต่อไปเลยค่ะ พี่น้อง FC ก็ขอให้มี EP ต่อไปเด้อ ขอบคุณมากนะคะ ที่เอ็นดูน้องซัน สงสัยเป็น FC ของน้องซันเนาะพี่น้องจ๋า มาขอบคุณแม่แพรว ดูจบรวดเดียว เรื่องต่อเรื่องรวดเร็วทันใจประทับใจแพรวพราวมากค่ะ สุดยอดมากพี่น้อง แม่แพรวลาวเล่นได้ดีค่ะพี่น้องจ๋า เพิ่นว่าม่วนจ้า หัวเราะตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบเรื่องเลยค่ะ รอ EP ต่อไปนะคะ ยายนิวซื้อบ่ทัน เดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวยายนิวสิตามพี่น้องจ๋า ถ้าเพิ่นมี EP ต่อไปพี่น้อง พักผ่อนเยอะๆ นะคะ คนเก่งของแม่ เข้ากลุ่มแล้ว แต่พรุ่งนี้ทำงานเลยต้องนอนพักผ่อนค่ะ สวยหล่อมากค่ะ สนุกจังเลยค่ะ รักมาก สวยหล่อมากค่ะ คนเก่งของแม่พักผ่อน สวยงดงามสมสามารถจริงๆ ค่ะ แม่นพี่น้องจ๋า เก่งคัก สุขพักผ่อนเยอะนะคะ แม่แพรว ลิเกครั้งแรก ฟินครบรสจริงๆ ค่ะ ชอบมากค่ะ ดูไปหัวเราะไปชอบมากเนาะพี่น้อง เป็นตาม่วนพี่น้อง ประทับใจมากเลย ชุดคุณพจน์ได้ออกงานสวยมากค่ะพี่น้อง สวยงามค่ะพี่น้อง สนุกดีค่ะ ได้อรรถรสไปอีกแบบพี่น้อง ดูให้เป็นศิลป์ นักแสดงต้องทำให้ทุกบทบาท ให้คนดูประทับใจในการแสดงนั้นๆ ทำได้อยู่แล้ว แม่แพรวเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆ แสงทองบ้านเราเก่งทุกคนอยู่แล้ว ซั่นพี่น้องจ๋า สะออนเนาะพี่น้อง สนุกมากค่ะ หัวเราะจนกรามจะค้าง โอ้ย ตื่นเต้นเนาะพี่น้องจ๋า เมื่อคืนในกลุ่มสนุกมาก ชอบมากค่ะ หัวเราะจนท้องแข็งหมด เมื่อคืนสนุกดีค่ะ แม่นพี่น้อง เป็นตาม่วนเนาะพี่น้องจ๋า ครั้งแรกออกมาดีขนาดนี้คือศิลปินจริงๆ พี่น้อง โอ้ย ให้เพิ่นมี FC อันมีงวดต่อไปในแม่เนาะพี่น้องจ๋า เชิญน้องซันมาร้องลูกทุ่งบนเวทีแสงทองบ้างนะคะ แม่แพรว เห็นแค่ภาพสั้นๆ ยังยิ้มตามเลยค่ะ น่ารักมากค่ะ แม่นพี่น้องจ๋า ก็ขอให้แม่แพรวเฮงๆ ปังๆ แล้วก็น้องซันเฮงๆ ปังๆ เด้อ FC หลายๆ ไปทางใดมาทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยจ้า พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย